ช่วงล่าท้าผี ปฏิบัติการทัวร์ผี 2019 ของเราในวันนี้ได้เดินทางมาตามคำท้าของเจ้าถิ่นในสถานีตำรวจร้างครับ
ที่นี่มันคือสถานีตำรวจร้างนะครับซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็เปิดทำการตามปกตินะครับแต่ว่าณตอนนี้มันร้างแล้วครับ มันมีประวัติอยู่ครับคือว่ามันมีนักโทษชายคนหนึ่งเครียดครับผมแล้วก็ได้ผูกคอตายที่เนี่ย หลังจากเหตุการณ์นั้นน่ะ มันก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับโทษที่เข้ามาที่หลังกลางคืนมันก็จะมีหมาหอนครับได้ยินเสียงแปลกๆมั่งอย่างเช่นการลากโซ่ตรวนเห็นเป็นเงาคนผูกคอตายหรือมาขอความช่วยเหลือ เป็นเสียงเรียกเบาๆอะไรเงี้ยครับมันเฮี้ยนครับผม เคยเอาพระมาสวดแล้วก็แบบว่าเอาดวงวิญญาณเนี่ยกลับไปที่บ้านแต่มันก็ยังมีอยู่ครับยังเชื่อว่าวิญญาณยังอยู่ที่นี่ครับคนแบบว่าตายโหงอะไรประมาณเนี้ยน่าจะวิญญาณน่าจะยังอยู่ครับ
จากประวัติที่เจ้าถิ่นเล่าให้ฟังถึงตำนานความหลอนของสถานที่แห่งนี้ที่น่ากลัวเพราะการเสียชีวิตของผู้ต้องหาเมื่อนานมาแล้วและในวันนี้คุณแท็กและคุณเจจะสื่อสารได้ถึงการมีอยู่ของดวงวิญญาณรายนั้นได้หรือไม่รับชมต่อช่วงหน้าครับพิธีกรของเราก็พร้อมที่จะเข้าไปสำรวจภายในสถานีตำรวจร้างแล้วและทั้งคู่จะสัมผัสอะไรได้หรือไม่ไปชมกันครับ
เฮ้ยขนลุกเลยว่ะพี่เจนเฮ้ยมาเว้ย
คุกล้างอ่ะ
เก่าแล้วเอาตรงๆ
น่าจะหลายปีมากแบบโบราณนะคะ
มีห้องสอบสวนประวัติ
แบบ โบราณสอนอแบบโบราณ
เนี่ย นะฮะ
ห้องสอบสวนเนี่ยเป็นโต๊ะ
มันก็จะเป็นห้องนะพี่เจนนะ ห้องแล้วมีโต๊ะนี่เป็นตู้สมัยก่อนเลยนะ
เกือบ10 ปีแล้วค่ะ
ผมว่าโต๊ะนี้คงใช้สัมภาษณ์ใครหลายๆคนเยอะมากอะ
ที่เข้ามายังไม่มีอะไรไม่มี
ตอน ห้องนี้ยังไม่มีอะไรใช่ไหม เอาละฮะป่ะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันนะครับว่าข้างบนจะมีอะไรบ้างฮะ นี่เป็นห้องขังเมื่อก่อนนะ
ห้องขังสมัยก่อน ยังมีหมวกตำรวจอยู่เลยค่ะ เห็นเงาเงาแต่ยังไม่ชัด
ตรงบริเวณไหนฮะ
คือเห็นในตาทิพย์เห็นผู้ชายตอนนี้ที่เห็นนะคะในจิตเนี่ยเห็นผู้ชาย ผอมๆคล้ายๆคนติดยา ผอม มีรอยสักที่แขนซ้าย
เพียงแค่ไม่กี่ก้าวที่คุณเจนขึ้นมาที่ชั้นสองก็สัมผัสได้ถึงดวงวิญญาณที่มีรอยสักปรากฏกายขึ้นมาให้เธอเห็นและดวงวิญญาณดวงนี้ต้องการจะบอกอะไรกับคุณเจนกันแน่ไปชมกันครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูคุกกันดีกว่านะครับแน่นอนคนโบราณเขาถือนะฮะเวลาเข้าคุกให้หันหลังเข้านะครับแล้ว นะฮะมันเป็นเคล็ดนะครับ
มันเป็นคุกโบราณอะ
ทำไมเข้าคุกแล้วขนลุกวะ ฮะ อุ้ยโหดจัด
ครั้งแรกนะ
โหดจัดประหลัดบอก
พี่ลองสัมผัสสถานที่ผืนนี้ดูนะ มีคนร้ายนะที่เสียชีวิตเหมือนกับเป็นผู้ต้องหา มั่นใจว่ายังวนเวียนอยู่ และที่นี่ ที่พี่เชื่อเลยว่าที่นี่ร้างไม่ใช่เป็นเพราะเจ้าที่แล้วแท้ เป็นเพราะว่ามีคนที่เป็นผู้ร้ายนี่แหละ ภาพผู้ชาย อันเนี้ยเขามาส่งจิตมาให้2 รอบแล้วว่า ไม่รู้ว่าเขาทำไมถึง เขาอยากจะบอกอะไรแต่เราไม่เห็นเขาไงยังไม่ได้เจอเขาไง ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงส่งจิตมา มันมีความตายเกิดขึ้นที่สน.เนี้ย แต่พี่เชื่อว่าที่นี่มีคนตายโหงแน่นอน
จากสิ่งที่คุณเจนสื่อสารได้ก็เชื่อได้ว่าดวงวิญญาณของผู้ต้องหาที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่อาจจะยังไม่ไปไหนครับ
มันมีประวัติอยู่ครับคือว่ามันมีนักโทษชายคนหนึ่งเครียดครับผมแล้วก็ได้ ผูกคอตายที่เนี่ย
น่าขนหัวลุกจริงๆครับที่คุณเจนสัมผัสได้ถึงดวงวิญญาณผู้ต้องหาที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่ซึ่งก็ตรงกับประวัติอย่างไม่น่าเชื่อครับและคุณเจจะสัมผัสอะไรได้เพิ่มเติมจากสถานที่แห่งนี้อีกหรือไม่ไปชมกันครับ
พี่เข้าใจว่าที่เนี่ยเฮียนเพราะว่าเจ้าที่แรงแต่ที่เฮียนเนี่ยคือ ผู้ร้ายแท็กการตายของเขาเนี่ยที่พี่สัมผัสนะ
อ่าฮะ
คือตายโหงเหมือนคนทำร้ายตัวเองอะฆ่าตัวตายผูกคอตายลักษณะเนี้ยตายโหงแบบเนี้ยใช่วิญญาณ
อือฮึ ที่เนี่ยเหรอ
เขา จะทำให้ทุกคนที่เนี่ยไม่อยู่เป็นสุขเลย
อืม
วิญญาณดวงนี้ยังอยู่ด้วยนะคือสอนอเนี้ยเป็นสอนอล้างเฮียนมากแท็กไม่ธรรมดา
นี่ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะไม่มีใครอยากจะเข้าไปใกล้แน่นอนครับแต่ดูเหมือนว่าคุณเจนจะต้องการที่จะเข้าไปสัมผัสกับความเฮี้ยนของที่นี่เอามากๆและคุณเจนจะสื่อสารอะไรได้อีกหรือไม่ไปชมกันครับ
เดี๋ยวนะอยู่ไหน คุณอยู่ไหนคะ พี่ขนลุกว่ะแท็ก แปลว่าเขาต้องอยากเจอพี่แท็ก ช่วยผมด้วยได้ยินอย่างเงี้ยค่ะช่วยผมด้วยผมอยู่ตรงนี้ครับ แปลว่าคุณน่ะดลใจฉันใช่ไหมให้ขึ้นคนเดียว อย่ามาอุทิศส่วนบุญไปให้นะ มั่นใจแท็ก ยังอยู่มาแล้วค่ะ
ข้างบนเนี่ยเหรอ
มาแล้วแท็ก อยากเจอเปล่าไม่มีคนอุทิศบุญมาให้เลยอะ แต่มีตำรวจเอาเครื่องเส้นมาไหว้แท็ก
ห้องเล็กหรือ
ห้องใหญ่ห้องใหญ่ ห้องใหญ่แท็ก มีคนเอาเครื่องเส้นมา เขาบอกว่า กูจะให้พวกมึงอยู่ไม่สงบ เขาพูดคำนี้แท็กเพื่ออะไรอ่ะ
ขนลุกเลยว่ะ
เขาบอกว่าเขา มีบุญเนี่ยเหมือนกับมีคนอุทิศบุญให้น้อยทำให้เขาปรากฏเป็นรูปร่างของเงาอ่ะได้น้อยมากคือวิญญาณตอนนี้เป็นโปร่งแสงอะแท็ก คือเป็นโปร่งๆที่พี่เห็นนะเป็นคนนี่แหละผู้ชายโปร่งๆแล้วก็ปรากฏได้ชัดเจนคือวันพระวันโกนแต่พอวันธรรมดาเนี่ย ได้แต่เสียงก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอย่างเงี้ยให้คนได้ยินหรือว่ามีลมพัดอะไรอย่างเงี้ยได้แค่นั้นแต่เขาบอกว่าเขาเนี่ย จะเข้าออกตรงนี้แล้วก็ไปอยู่ด้านล่างแล้วก็ไปเข้าฝันตำรวจเข้าฝันคนที่นี่ให้คนเห็นขอบุญทำทุกอย่างเคาะเคอะอะไรเขาอยากหลุดไปจากที่นี่แต่ว่า มีหมอใครสักคนเนี่ยทำพิธีอะไรไม่รู้เขาพิธีแบบโบราณน่ะเป็นคล้ายๆไสยศาสตร์บางอย่างสะกดวิญญาณร้ายไว้ คือเดี๋ยววันนี้พี่จะมาถอนคำสะกดออกให้ด้วย
จากคำบอกเล่าของคุณเจเชื่อว่าดวงวิญญาณที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่คงจะยังไปผุดไปเกิดไม่ได้จากกรรมที่ตัวเองก่อขึ้นซึ่งต่อไปจะเป็นหน้าที่ของลูกทัวร์ผีที่จะต้องเข้าไปสัมผัสความเฮี้ยนกันต่อครับยินดีต้อนรับคุณดิวเดอะสตาร์และคุณเพลิงพลพรรคเพื่อนรักนักแสดงสุดซี้คู่นี้ครับ
ขอต้อนรับสองคนนะฮะสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยนะฮะลูกพี่ฮะแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมดิวนะครับดิวเดอะสตาร์9ครับ
สวัสดีครับผมเพลิงพลพรรคครับ
โอเคถามทั้งสองคนดีกว่านะครับไหนๆก็เป็นพี่น้องกันละกลัวผีไหมฮะ
ครับ ไม่กลัวครับ
ทั้งดิวฮะทั้งเพลิงฮะ
เหมือนกันนะไม่มี
ไม่เคยกลัวเลย
ครับผม
เซนส์เลยอะ
เคยเจอไหม
ตอนเป็นเด็กเนี่ยผมกับเพื่อนเคยนัดกันด้วยไปป่าช้ากันไหม
โอ้ใจถึง
ใจถึงใจถึงพี่ ไม่เคยเจอไม่มีเซนส์พี่
แล้วเพลิงอ่ะ
ไม่มีเหมือนกันครับ
ครับ
มีแค่อย่างมากก็ฝันถึงคุณย่าก่อนท่านเสียอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็เข้าใจได้ว่าอาจจะสื่อถึงกันได้อะไรเงี้ยแต่นอกนั้นไม่มีอะไร
อ๋อ ครับ แล้วสองคนนี้ใครคิดว่าเป็นคนที่แบบขวัญอ่อนกว่ากันฮะ
พี่เชื่อว่าน้องสองคนเนี่ยจิตก็ไม่อ่อนนะแล้วก็เชื่ออะไรยากด้วยต้องเห็นกับตาได้ยินกับหูเขาถึงเชื่อ
ครับ ต้องเจอนะ
แต่มาที่เนี่ย พี่เชื่อว่าน้องสองคนต้องเจอ
ดูเหมือนว่าคำพูดของคุณเจจะไปกระตุ้นให้ทั้งคู่อยากทำภารกิจของเราแล้วล่ะครับ ซึ่งในภารกิจแรกนั้น คุณดิวและคุณเพลิงจะต้องจำลองสถานการณ์การสืบสวนสอบสวนผู้ต้องหาครับ
สถานที่นี้คือโรงพักร้างนะครับ เดี๋ยว
พี่ ให้เราเนี่ยแต่งตัวนะครับดิวเป็นตำรวจนะฮะเพิงเป็นผู้ร้ายนะครับผม
โอเคเดี๋ยวพี่จะจำลองแล้วนะครับเป็นละครเลยนะฮะว่าดิวเนี่ยจับเพิงขึ้นมานะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
มานี่โจร ตามมา เดินเร็วๆหน่อย ฝั่งนี้เดินไปฝั่งนี้ นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้
ไม่นั่งได้ไหม
โอเคฮะ พี่จะถามเพิงก่อนว่าตอนเดินเข้ามาเนี่ยบรรยากาศรอบๆบรรยากาศโรงพักเป็นยังไงบ้างครับเพิงครับ
ก็มืดๆอยู่ครับแต่ยังไม่เจออะไรครับ
ดูน้องสองคนไม่กลัวอะไรเลยนะ
ดิวฮะ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้สึกอะไรครับพี่ แต่ก็ เสียวๆนิดนึงครับ มันมืดอะครับพี่ตอนนี้
แน่นอนฮะทั้งสองคนนะฮะได้เห็นสถานที่นี้แล้วรู้เลยว่าเป็นสถานที่จริงนะครับ
มีการสอบสวนจริงนะครับและที่สำคัญนะฮะอยากจะบอกน้องทั้งสองคนนะครับว่า มีการตายอยู่ที่นี่จริงๆนะฮะไม่แน่นะฮะวันนี้เขาอาจจะมาทำให้ทั้งสองคนได้เห็น
เดี๋ยวพี่อยากให้ใครคนหนึ่งเนี่ยจุดธูปใต้โต๊ะสอบสวนนะฮะ
นะครับและอีกคนเนี่ยไปอยู่มุมห้องทางข้างหลังใกล้ๆหน้าต่างเนี่ยแล้วหันหน้าเนี่ยเข้ากำแพง
เคลียร์กันเลยครับแล้วจุดธูปด้วยครับเสร็จแล้วบอกพี่ครับ
หนึ่งดอกนะครับ
เรียบร้อยครับ
จะทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่นี่
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่นี่
เปิดทางให้ข้าพเจ้าทั้งสองคน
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 ได้สัมผัสดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่ได้ด้วยเถิด
ดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่ได้ด้วยเถิด
นะฮะเดี๋ยวให้ทั้งสองคนนะเอาธูปปักตรง
บริเวณที่ทีมงานเตรียมให้เลยครับ แล้วเดี๋ยวพี่อยากให้เพิงนะครับไปปิดประตูนะครับ
ครับผม
ทราบครับผม
เพิงครับดิวฮะตอนนี้เพิงกับดิวเนี่ยอยู่บนโรงพักสองคนนะฮะ ถ้าดิวได้ยินเสียงอะไร เพิงได้ยินเสียงอะไร นั่นไม่ใช่ทีมงานนะฮะและถ้าได้ยินอะไรสามารถวอบอก
พี่ได้ตลอดเวลา
ที่บอกค่ะวิญญาณดวงนี้เขา เหมือนมีกรรมอะค่ะเขาฆ่าตัวเองตายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ค่อยมีคนอุทิศส่วนกุศลไปให้ เลยทำให้วิญญาณเนี่ยสามารถปรากฏได้แค่แป๊บเดียว มีพลังปรากฏได้แวบๆๆแล้วต้องรีบ คือไม่สามารถปรากฏได้นาน
โอเคฮะดิวฮะเพิงครับรู้สึกยังไงบ้างฮะ
เอาจริงๆนะพี่ ผม ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ครับ
อ๋อแล้วเพิงล่ะครับเพิงรู้สึกไงบ้างครับ
ผมก็เหมือนกันครับไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
เดี๋ยวอาจจะต้องแยกกันทำแล้วนะครับและ
เราจะไปเล่นในคุกกันจริงๆแล้วนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปภารกิจที่2เลยครับ
ในภารกิจต่อไปจะต้องเข้าไปท้าทายดวงวิญญาณในห้องขังจะน่ากลัวขนาดไหนรับชมต่อสัปดาห์หน้าครับปฏิบัติการล่าท้าผีทัวร์ผี 2019 ในสถานีตำรวจร้างที่มีผู้ต้องหาผูกคอตายจนเป็นจุดเริ่มต้นของความเฮี้ยนโดยนักแสดงเพื่อนซี้คุณดิวเดอะสตาร์ และคุณเกริกห้ามล่า
แน่จริงก็ออกมาดิ ออกมาสิ
ตอนนี้วิญญาณเนี่ยที่พี่เห็นเนี่ยยืนเหมือนไม่พอใจ วิญญาณ มีน้ำตาออกมาน้อยมากที่พี่จะเจอ ผีร้องไห้
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเพิงรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมรู้สึกเศร้าครับ
ตอนนี้ผมรู้สึก เห็นใจเขาครับสงสารเขามากๆอยากช่วยเขาให้ออกไปจากที่นี่
ทำให้รู้สึกหดหู่รู้สึกเศร้ามากๆครับ
มันรู้สึกวังเวงเศร้าๆครับ